ก็สวัสดีเนาะ มื้อนี้สิมาเฮ็ด ต่อไส่ห่วง ห่วงก็ห่วงเหล็กธรรมดาเนาะ เหล็กขาว เชือกก็ ลังหกปั่นสองเส้นแบบเงื่อนตะกรุดเบ็ด อาจสิ เอาไปต่อกับอันโตน ต่อปลาย เชือกเอ็น เบอร์10หรือสิเอาไปต่อกับครืนไก่ก็ได้เนาะ อัน คลิปวิดีโอผมถ่ายไปหลายอยู่แต่ว่าผมบ่ได้ลง ก็ไส่ห่วงเนาะ ไส่ห่วงเข้าไปห่วงที่เราต้องการ ตัวนี้ความกว้าง ของวงตัวนี้ ใส่ตะปู3เนาะ เพราะมันเป็นเอ็นเบอร์100บ่แม่นแบบ พับหัว มันก็รูดไวอยู่ แต่อีกตัวหนึ่งผมใส่อีกวงหนึ่ง คือเป็นแบบพับหัวพับหัวเข้าจั่งซี้ยามเราถักข้อมันใหญ่ ใส่อีกวงหนึ่งเนาะ ตัวนี้ ความยาว ประมาณ4เซนเนาะ เฉพาะปลายจนถึงหม้องขอด4เซน 1 2 3 4ผมจะขอด4เที่ยเนาะ แล้วก็หมุนเข้า แล้วก็ไล่ ได้4เซนแล้วเนาะ ประมาณนี้ ประมาณนี้เนาะ ประมาณ4เซน จากหัวฮอดขอด4เซน บ่วงก็สิประมาณ4นิ้ว4นิ้วถึง4นิ้วครึ่ง หางนกกวักนกอีลุ่มเนาะ คันครืนไก่ครืนตีอยู่ประมาณ4เซน ก็4เซนคือกันคันครืนทาง4เซนคือกันครืนทาง นกกวักผมใส่อยู่2เซนครึ่ง เฉพาะครืนทาง เฉพาะปลายเนาะ กะครืนตีก็สิอยู่ประมาณ5เซน ปลายมัน กะเชือกกะธรรมดาเนาะเชือกลังหก ลังหกบ้านผมเนาะด้ายสานแห กะด้ายสานแหผมล่ะ กะโอเคเนาะ